สวัสดีครับ นี่คือ insight News แอฟ ทักษอรเผยมุมมองความรัก ประสบการณ์เท่านั้นจะทำให้เราสตรอง เชื่อว่านาทีนี้คงไม่มีใครที่จะเป็นที่น่าจับตามองไปกว่าคู่ของแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับพระเอกหนุ่มรุ่นน้อง นนกุลชานนท์สันตินธรกุลอีกแล้ว ซึ่งหลังจากที่ฝ่ายชายออกมายืดอกสารภาพว่ากำลังจีบแอฟอยู่จริง และพร้อมจะเลื่อนสถานะถ้าได้คบเป็นแฟน สเต็ปต่อไปในฐานะภรรยาจะเร็วปานติดจรวด ซึ่งล่าสุดสาวแอฟปรากฏตัวในงานแถลงข่าวซีรีส์เปลืองรักปมลวง แฮงเอาท์ของผู้กำกับอ๊อฟ พงษ์พัฒน์วชิระบรรจง แต่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆ เพราะงานนี้เจ้าตัวมาในฐานะแขกรับเชิญของงานเท่านั้น แต่ก็มีช่วงที่สาวแอฟพูดถึงประสบการณ์ความรักที่ผ่านมา โดยอิงจากซีรีส์เรื่องนี้ ที่แต่ละคนก็มีปัญหาเรื่องความรักแตกต่างกันไป โดยแอฟบอกว่าตนเองก็เหมือนตัวละครที่โดนัทมนัสนันท์พันเลิศวงศกุลเล่นในซีรีส์เรื่องนี้ ที่ไม่ใช่คนสตรอง แต่ประสบการณ์จะทำให้สตรองไปเอง ก่อนอื่นอาจจะเป็นประโยคที่ดูไม่ค่อยให้กำลังใจ แต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ คือไม่มีคู่ชีวิตไหนที่ไม่มีปัญหาค่ะ จะบอกว่าปัญหาที่แต่ละคนเจอมันใหญ่มันเล็กสำหรับเรายังไง แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน บางปัญหาอาจจะใหญ่สำหรับเรา แต่บางคนอาจจะคิดว่ารับได้ เพราะมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขา อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้ว ทุกคู่มีปัญหาเหมือนกันหมดค่ะ ขึ้นอยู่กับมุมมองและการแก้ปัญหาของแต่ละคน และสุดท้ายแล้ว สิ่งที่จะทำให้เราผ่านไปได้ ก็คือกำลังใจและพลังในตัวเราเองนี่แหละค่ะ แน่นอนทุกคนพลังมากพลังน้อยแตกต่างกันไป ถ้าใครพลังน้อยก็หากำลังใจ พลังจากคนรอบข้าง อย่างสาวๆ นี่ก็จากเพื่อนสนิท ซึ่งหลายๆคนก็กลายเป็นแบบนี้เหมือนกัน หรือว่าพลังจากครอบครัว พลังจากคนที่เรารัก จากลูกสาวอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วเมื่อกี้พอเห็น character ของโดนัทก็เลยนึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่ง แอฟเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นที่ว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิง strong ในขณะที่ทุกคนอย่างชิปปี้ สรินปีดียานนท์หรือแพนเค้กเขมนิจจามิกร ก็จะเป็นผู้หญิงแกร่ง แต่ character เราไม่ใช่ผู้หญิง strong ถ้าวันหนึ่งเราเจอปัญหา เราจะผ่านมันไปได้ไหม อยากจะบอกว่าบางทีประสบการณ์หรืออุปสรรคที่เราเจอ จุดนี้แหละค่ะที่จะทำให้เราเปลี่ยนไป บทเรียนต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆในชีวิต ก็จะเติมความสตรองให้เรา และเราก็จะผ่านไปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ